สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Supat Shares Finance นะครับ วันนี้นะครับผมอยากชวนทุกท่านนะครับมาดูสองข่าวใหญ่ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ ที่จริงมันไม่ใช่แค่ข่าวบันเทิงนะครับหรือข่าวธุรกิจธรรมดาธรรมดา แต่มันคือบทเรียนเรื่องของการบริหารวิกฤต ที่ SME ไทยทุกคนนะฮะควรที่จะศึกษาไว้นะครับ ข่าวแรกนะครับก็คือข่าวของยาดมหงไทยนะฮะแบรนด์ยาดมชื่อดังนะครับที่ตกเป็นกระแส ในประเด็นเรื่องของกระบวนการผลิตนะครับที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนอของอย.ให้ครบถ้วนนะครับโดยล่าสุดนะครับอย.ได้ประกาศเตือนหลังตรวจพบเรื่องของยาดมหงไทยสูตรสองนะครับ รุ่น ศูนย์ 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 สาม สาม สอง นะฮะที่มีการปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์หลายชนิดนะครับเกินค่ามาตรฐาน ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้ใช้ที่ภูมิคุ้มกันต่ำนะฮะ ทางบริษัทนะครับจึงประกาศเรียกคืนสินค้าล็อตที่มีปัญหานะครับแล้วก็ร่วมแถลงชี้แจงกับทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับอย่างโปร่งใสเพื่อที่จะยกระดับความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์แล้วก็มาตรฐานโรงงานนะฮะ ส่วนอีกข่าวก็คือข่าวของ Miss Grand International นะครับของคุณณวัฒน์นะฮะที่เพิ่งประกาศจัดงานร่วม Miss Universe นะครับปี สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยนะฮะซึ่งล่าสุดนะครับเกิดกรณีดราม่าใหญ่นะฮะเมื่อบรรดานางงามของหลายประเทศนะครับรวมตัวกัน walk out ออกจากห้องจัดงานต่อหน้าเจ้าภาพนะฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับเกิดจาก นางงามเม็กซิโกนะฮะซึ่งเกี่ยวข้องกับการ ข้อขัดแย้งนะครับ หลังองค์กร Miss Universe นะฮะประกาศเปลี่ยนเกณฑ์การให้คะแนน ส่งผลกระทบต่อบรรยากาศของงานนะฮะแล้วก็ภาพลักษณ์ขององค์กรที่จะต้องเร่งแก้ปัญหานะฮะ สองเหตุการณ์นี้นะครับสะท้อนภาพเดียวกันอย่างชัดเจนเลย นั่นก็คือเรื่องของความเปราะบางของ SME ไทยอะฮะ โดยเฉพาะเวลาที่วิกฤตมาเยือนนะครับ สำหรับ SME นะครับหัวใจสำคัญก็คือเจ้าของนะครับที่แทบจะเป็นทุกอย่างของบริษัท เขาคือแบรนด์นะฮะ คือฝ่าย พี อาร์ แล้วก็คือคนที่ตอบนักข่าวนะฮะ และบางกรณีนะครับ คนที่ก็ยังเป็นคนที่ไลฟ์เองด้วยนะฮะ ต่างจากบริษัทขนาดใหญ่นะครับที่จะมีทีม พี อาร์ คอยกันชนนะฮะแต่ SME นะครับทุกอย่างเนี่ย จะขึ้นอยู่กับอารมณ์ และก็การตัดสินใจของเจ้าของเกือบทั้งหมด อย่างกรณีหงไทยอะครับ เจ้าของนะครับออกมาพูดในคลิปนะฮะโดยแสดงความรู้สึกเจ็บปวดนะฮะ บอกว่าถูกทำลายภายในสองวันจากที่สร้างมา ยี่สิบ ปี ก็เข้าใจได้นะครับเพราะสำหรับเขาแล้วแบรนด์หงไทยคือชีวิตของเขานะฮะ ส่วนกรณีของ Miss Grand นะฮะก็ชัดเจนในแบบเดียวกันนะครับ คุณณวัฒน์ก็คือแบรนด์นะครับแล้วก็แบรนด์ ของ Miss Grand ก็คือคุณณวัฒน์นะฮะ ดังนั้นทุกคำพูดนะครับทุกการตอบสื่อ ก็สะท้อนเอ่อก็สะท้อนภาพลักษณ์ขององค์กรทันทีนะฮะ แต่นี่แหละครับคือความเปราะบางข้อแรกของ SME นะฮะ เมื่ออารมณ์นะครับถูกถ่ายทอดออกไปต่อหน้าสาธารณะนะครับ ผลกระทบต่อความเชื่อมั่นก็เกิดขึ้นทันที เวลาวิกฤตมาครับสิ่งที่อันตรายที่สุดนะฮะไม่ใช่ตัววิกฤตนั้นนะฮะ แต่มันคือความตื่นตระหนกของคนในองค์กรนะครับ ผู้บริหาร SME หลายคนนะฮะ มักที่จะทำสามอย่างผิดซ้ำๆกันนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับก็คือการปฏิเสธแล้วก็โทษคนอื่นนะฮะอย่างเช่นบอกว่าสื่อมั่วนะครับโดนกลั่นแกล้งหรือคนอิจฉานะฮะ คำพูดแบบนี้นะครับจะทำให้ภาพที่สังคมเห็นคือการไม่ยอมรับความจริงนะฮะ ข้อที่สองนะครับก็คือการใช้อารมณ์นำข้อมูลนะฮะ โดยเฉพาะในยุคโซเชียลมีเดีย เจ้าของธุรกิจมักจะขึ้นไลฟ์ด้วยเอ่อแล้วก็พูดด้วยอารมณ์นะครับ แฟนคลับนะฮะอาจจะเห็นใจแต่ลูกค้านะครับมักจะรู้ถึงการขาดความน่าเชื่อถือ แล้วก็ข้อที่สามนะครับก็คืออาจจะช้าหรือเงียบเกินไปนะฮะ ในโลกออนไลน์นะครับข้อความหนึ่งนะฮะสามารถแพร่ได้ทั่วประเทศภายในไม่กี่ชั่วโมง การเงียบไป สองสาม วันนะครับก็เท่ากับปล่อยให้ข่าวฮะโดยเฉพาะข่าวลบเนี่ยวิ่งนำไปก่อนแล้วนะครับ คำถามก็ต่อมาก็คือแล้ว SME ควรที่จะทำอย่างไรเวลาที่วิกฤตมานะฮะ ผมมีสั่นสองขั้นตอนมาแนะนำนะฮะ ขั้นแรกนะครับให้หยุดนะครับตั้งสติให้ดีก่อน อย่าพูดอย่าตอบอย่าไลฟ์นะครับจนกว่าจะรู้แน่ชัดว่าอะไรคือข้อเท็จจริง เพราะว่าคำพูดทุกคำของเจ้าของนะฮะคือทิศทางของบริษัท จำไว้นะครับว่า คุณไม่ได้กำลังปกป้องตัวเองแต่คุณกำลังปกป้องบริษัทอยู่ ขั้นที่สองนะครับ ให้มืออาชีพนะครับเข้ามาช่วย อย่าคิดว่าเราทำได้ทุกอย่างนะครับ คุณอาจจะเก่งในเรื่องของการผลิตสินค้าแต่ไม่จำเป็นที่จะเป็นคนเก่งที่สุดในเรื่องการสื่อสารโดยเฉพาะในช่วงวิกฤตนะฮะ พี อาร์ มืออาชีพนะครับเขาจะช่วยคุณวางกลยุทธ์นะครับทั้งสิ่งที่ควรจะพูด ควรจะพูดเมื่อไหร่แล้วก็ควรที่จะพูดอย่างไร เขาจะช่วยเปลี่ยนจากการแก้ตัวนะครับให้กลายเป็นการแก้ปัญหา อย่างกรณีหงไทยอะครับ หลังผ่านช่วงอารมณ์นะครับ เจ้าของก็จะกลับมาดำเนินการในแนวทางที่ถูกต้องโดยออกมาชี้แจงสาธารณะนะครับ ให้ความร่วมมือกับอย.ในการเรียกคืนสินค้า แล้วก็ต้องวางแผนนะครับในการที่จะยกระดับมาตรฐานโรงงาน อันนี้นะครับจะเป็นจุดที่สามารถพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสได้ สามารถที่จะช่วยกู้ศรัทธาได้อย่างเป็นระบบนะฮะ สองกรณีนี้นะครับสอนเราอย่างชัดเจนเลยว่า SME ไทยหลายรายนะครับมีการเติบโตเร็ว แต่ระบบหลังบ้านนะฮะยังเปราะบาง สิ่งสำคัญนะครับไม่ใช่การหนีวิกฤตนะฮะแต่มันคือการมีระบบนะครับในการรองรับเมื่อวิกฤตเกิดขึ้น เพราะว่าในวันที่คุณตั้งสติได้เร็วอะฮะแล้วก็เปิดใจให้มืออาชีพเข้ามาช่วย คุณไม่ได้แค่เอาตัวรอดนะครับแต่ว่าคุณกำลังวางรากฐานที่ยั่งยืนให้กับธุรกิจของคุณ ให้เติบโตต่อไปในอนาคต ก็หวังว่าเนื้อหาในวันนี้นะครับจะทำให้ SME ทุกท่านได้รับประโยชน์นะฮะแล้วก็ใช้สตินะครับในการจัดการนะครับ ก็ถ้าหากท่านชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และก็ติดตามช่อง Supat Shares Finance เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ